เจ้าหน้าที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยและโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมานำรถบริจาคโลหิตเคลื่อนที่รับบริจาคโลหิตบริเวณหอประชุมอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่ประสงค์จะบริจาคโลหิตแต่ว่าไม่สะดวกเดินทางไปโรงพยาบาลซึ่งส่วนหนึ่งกังวลเรื่องการระบาดของโควิด สิบเก้า ก็ทำให้ที่ผ่านมาประสบปัญหาขาดแคลนโลหิตนะครับโดยบรรยากาศในวันนี้พบว่ามีประชาชนทยอยเข้าบริจาคโลหิตต่อเนื่องท่ามกลางมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ส่วนเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเลยร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดเลยเปิดหน่วยรับบริจาคโลหิตภาคสนามที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดเลยต่อเนื่องเป็นวันที่หกเพื่อรองรับประชาชนที่จะเดินทางมาบริจาคโลหิตแต่ว่าไม่ประสงค์จะไปใช้บริการที่โรงพยาบาลเนื่องจากกังวลในเรื่องการระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับก็ทำให้ก่อนหน้านี้คลังโลหิตมีเกณฑ์ต่ำกว่ามาตรฐานโดยเฉพาะเลือดกรุ๊ป โอ และ เอ นะครับนายกิตติคุณบุตรคุณนายอำเภอเมืองเลยเปิดเผยว่าการออกรับบริจาคโลหิตภาคสนามโดยอำเภอร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดเลยและโรงพยาบาลเลยเนื่องจากโลหิตที่คลังโลหิตเหลือน้อย สำหรับจุดนี้เปิดรับบริจาคมาตั้งแต่วันที่เก้ามกราคมครับได้โลหิตแล้วประมาณสี่ร้อย และยังเปิดรับบริจาคโลหิตไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมนะครับจึงอยากเชิญชวนชาวจังหวัดเลยออกไปบริจาคโลหิตกันจำนวนมากและขอให้ประชาชนนั้นมั่นใจในการให้บริการเพราะว่าเจ้าหน้าที่ปฏิบัติตามมาตรการของกรม ของโรคติดต่อจังหวัดเลยอย่างเข้มงวดครับ